So am I still waiting for this world to stop hating? Can't find a good reason, can't find hope to believe in. Drop dead, a bullet to my head. Your words are like a gun in hands. You can't change the state.
Hey there, fuckface.
All right, dickhead, where's the girl?
Oh, Layla. See? Girl's in one piece. You want to keep her that way, I want to see 10 million right now, like we agreed.
Well, now about the money. I don't have that kind of signing authority.
You what? You don't have what? Are you fucking kidding me? <laughs> Oh, no, no, no. See, that's not how this works, partner. Because you better find someone who's got the authority right now or the deal's over. You got the three.
Well, let me talk to my superiors.
Three.
The fuck? Fucking asshole, what the fuck are you doing? God damn it!
Oh, did that upset you? I'm sorry. <laughs> Well, the fun's over, Honcho. 10 million right now. And you fuck with me, it'll be 10 million more. Throw in the split tail.
Okay, asshole. You made your point.
You're a nice piece of ass, honey. What are you doing with Limp Dick?
Pig.
You have no idea.
Hey, fuck off! Where's the girl?
<laughs> I'll give you a call in a little while. Let you know where you can find Victoria. Come on, darling. Making money makes me horny.
You gave that psychopath our money just like that?
Yeah, well, he's not as dumb as he looks. Nobody outruns the agency.
เอาละครับก็สวัสดีชาว Gamer ทุกๆคนนะครับ ก็มาอยู่กับผมนาย ToNRunner กับรายการ ToNRunner Cast Gamer และคุณก็อยู่ในเกม Hitman Absolution นะผมก็เราจะมาฆ่า Dexter กันนะครับผมก็ไปครับนั่งไปครับล้อไปครับโอเค
Yeah, just let a plumber through. The papers were in order.
จะไม่เคยใครเห็นไปแล้วเว้ยเย้ยมันส่องไฟมาเอาไงต่อไปยังโอเคไปครับเอาไงดีโอเคตอนนี้ก็ไม่รู้มีสิ่งหนึ่งที่ผมคิดคือจะเอาไงกับไอ้สองคนนี้ดีซึ่งมันจะเดินมาแล้วนั่นไม่ทันเดินไปไหนเดินมาอยู่ตรงนี้เอาไงก็มันดีเอาไงกับมันดีไอ้สองตัวนี้นะเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราเก็บมันพร้อมกันสองคนจะเก็บใครก่อนดีไอ้นี่ไม่น่าเก็บเดี๋ยวมีคนมาเห็นศพให้มันเดินมามุมมืดแถวๆนี้สองคนละกันมึงได้รู้เลยเดี๋ยวมึงได้ตายโอเคว่าแย่จังไม่ได้มีเอาไงดีอะต้องให้มันเข้านั่นแหละคนนึงเข้าไปเข้าไปเข้าไปนั่นแหละมันไปปะทะกันแล้วครับให้มันตรวจไปครับไอ้นู่นก็ใครใครไม่ได้ครับอย่างนี้ออกไปไม่ได้แน่ช่วยไปกรุณาไปเถอะครับไปได้แล้วปะโท เราจะยิงในตัวนี้ให้มันสงสัย
What the hell?
เกิดอะไรขึ้นน่ะ ก็ไม่รู้สินะ ไปดูศพเพื่อนไปดูศพเพื่อนไป รู้แล้วหรือ ไปเข้าไปเข้าไป ไปไหนแล้วปะโท แม่ ไอ้นี่นี่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยครับเนียน ไป พาศพเข้ามาในนี้ โอเคเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งศพ โอเค เก็บไปตรงนี้ก็ ลากมันมา ลากไปเก็บ ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ฉันต้องฆ่า แต่กูไม่มีทางเลือกกูเลยต้องฆ่า โอเคในเมื่อมันหมดแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เราสามารถทำได้ แป๊บพามาทางนี้ครับผม ตรงนี้สามารถทิ้งได้ครับผมตรงนี้เป็นบ่อน้ำมัน นะไม่ใช่บ่อน้ำมันดิ จะโอ้ย ใครวะ เฮ้ยยัง ถือศพไว้แล้วก็รอให้มันไปนะ ไปแล้วหันไป ไปโอเคเรียบร้อยครับศพหมดแล้ว เหลืออย่างเดียวคือเราจะไปยังไงให้เนียน ไปไอ้พวกนี้ไม่สงสัยแล้วครับเพราะมันไม่ใช่พนักงาน นะ โอ้ใครโอ้โทษครับผมขอโทษหน่อยคือ หมวกจะหลุดอะไรประมาณนี้ต้องขออภัยกันด้วย
Jesus, see that? Getting ready for lock.
โอ้ตุ๊ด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 ยังไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> ได้แดกก็โหดแล้ว บันทึกไว้ โอเคครับต่อไปเรา
You seen those monkey robots upstairs?
มาได้ผมว่าเราเป็นพนักงาน
Bringing up weapons until World War III? Now, you ask me if I'd rather be outside in the rain? Hell yes.
Okay, jeez, chill.
Don't you tell me to relax. I know my rights.
เข้าไปครับเป็นชุด เป็น ผมเป็นใครผมก็ไม่รู้
Let's move along, sir. Please.
โยขอโทษครับผมขอโทษที่เข้ามา โดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งผมที่จริงผมจะจัดการ จัดการไอ้นี่
Hello.
เอาไงก็มันดี
Hey, that ain't funny. Someone can get hurt. All right, show yourself. What was that?
ว่าไง มี2ตัวว่ะ แล้วก็มี3มานี่มา ยาก ที่จัดการมัน เอาไงกับมันดี ห้องนี้คือ ซึ่งอันนี้จะมาสูบบุหรี่นี้หรือเปล่า ผมก็ยังไม่รู้ ว่าเอาไงกับมันดี ห้องนี้ก็ห้ามเข้า ซึ่งมันเข้าไม่ได้อยู่แล้วชัวร์ ซึ่งสิ่งที่เราทำเราจะจัดการยังไงกับไอ้สองคนนี้ ให้ว่องไว ฉับไวเลยอะ <laughs> นะพูดง่ายๆ เอาวะ โอเค ไป ลงนรกกันเถอะ โอเคที่ผมคิดไว้ อย่างที่ผมคิดไว้ คือสองคนนี้มันหันหน้าเข้ามาหากัน ซึ่งก็เยี่ยม นะ สิ่งที่ผมคิดไว้ชัดเจน ไป อันนี้คงไม่มานะ เปลี่ยนชุดจากมัน ไปครับ เราได้แข่งครับ แน่ ก็พามันเข้าไป ขอโทษที่จริงก็ไม่อยากทำอย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่และเป็นงาน ก็เลยต้องทำ ไป เอาหนังไม่ดู <laughs> เอาหนังไม่ดูด้วยนะ โอเค เข้าไปดูหนังกัน
Cool. Want to learn this for a while.
กำ ยังไปไม่ได้ ยังไปได้ไหมตอนนี้เอาไปดูกัน
Ready for it if you want.
No, you can't. I could. You would have to use the override switch since the scanner only accepts me.
ยังไม่ ได้ครับ มันยังออฟ ไลน์อยู่
You see how that works?
คือยังปิดอยู่นั่นเอง
Hey, I was only trying to save you some.
ภารกิจนี้ต้องใช้สมอง เย้ย
Fine. Something we can use anyway.
มันเดินมาหมดเลยอะ เอาไงก็มันดี สงสัยผมด้วยโทษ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  ผมขอโทษ มานี่ก็ได้มา อยากตามมาก็ตามมาไม่ตามโอเคไม่เป็นไร ได้เวลาจัดการเอ้ยไม่ต้องจัดการเนี่ยเรามีชุด ใช้ได้อยู่ ชุดตำรวจ ไป ยืมชุดตำรวจนะ ไปโอ้โห โอ้ขอโทษทรี
Hey, you!
โอ้โทษโทษ
Chicago Police Department, hold up! Wait, sir, I'm talking to you.
อะไร อยู่เฉย
Hold up now. Turn around.
ก็ถ้าอยากไฟก็มาแค่นั้นแหละ
Last chance. Stand still.
แหกปากตะโกนทำไมวะ
Now don't move.
โอเคโอเคโอเค
You might be smart enough to give up, but I don't trust you.
ผมไม่ขยับไม่ขยับ สนุกใช่ไหมฮะมึงอะ น็อกไป ไปโอเคครับพามันเข้า อยู่ดีๆไม่ชอบใช่ไหม ชอบให้อยู่แบบ อยากได้อยากโดน ไปครับต่อไปก็ สิ่งที่เราต้องทำคือ เข้าไปจัดการกับ งานของเรา โอเคไป ปุ๊บเสร็จสับ โอเคผมเป็นพนักงาน เย้ยยังมีเห็นเว้ย ใจเย็นใจเย็นคุยกำลังคุยกำลังคุย ไปครับเราก็ไปกัน ไปได้แล้วเรียบร้อย คนหนึ่งบอกทำไมมึงขึ้นได้ทำไมกูจะขึ้นไม่ได้ ก็ไม่รู้สินะ กูก็ไม่รู้
Bet you $1,000,000 I know you from somewhere.
โอเค ปิดลิฟต์จบ ยิงกล้อง ยิง
Mr. Dexter, he shot out the camera in the elevator. Coming our way. Yes, sir, right.
บอกได้คำเดียว ครับ
You know, they say wealth can be a great burden, but I'm willing to take it on, I'll tell you.
การ เยอะชิบหายครับ
Holy shit! Yes! That's a lot of fucking do-re-mi right there, and that's ours.
<laughs> เต้นเล็กเต้น กาเลยมึง
That's mine.
โอ้ ตังตัง
Here, buy yourself some lipstick.
เออ กูรู้ว่าตัง
God damn, that's a lot of money. Yeah. What?
อะไรนะ
Fuck! Are you fucking kidding me? What does it take to kill this son of a bitch?
มันจะมาฆ่า
I want him dead right now. You kill him right now. You hear me?
เออใจเย็น
You think you can do that? No, of course you can't do that, because you're a bunch of fucking pussies. I have to do fucking everything around here.
ๆโอ้ย
Jesus fucking Christ.
Baby.
ใจเย็นที่รัก
It's okay, baby.
No, it's not okay.
คุณต้อง
That bald fuck is coming to kick my ass.
โอ เค
Jesus, no, fuck.
อื้อหือจับจุด
Layla's got what it takes to stop any man.
แหมจับจุดเลยอื้อหือทีเดียวครับ
You know, I think you might have something there.
จับจุดเลย <laughs> แหม
I'm counting on you.
จับจุดทีเดียวรู้เรื่องเลย
Come on, Angel. Let's go.
ไปนางฟ้าไปกับ เรา
Counting on you.
I got this.
ไป แหมจับจุดทีเดียวแบบ ไม่รู้เลยอ่ะรู้แบบ ว่าไง ต่อไปครับ ถือปืนครับ และยังไง มีคนกด คนขายซูชินี่เอง
Finally!
<laughs> คือบ่นนะครับคือแบบมันไปส่งหลายชั้นอะ
It's not number 55 on the 22nd floor.
ทั้ง ไม่ใช่ 55 ไม่ใช่ 22 ไม่ใช่
It's number 22 on the number 25.
22 ไม่ใช่ 25 หรือ 55 หรือ
It's number 55 on the second floor.
2
Jesus!
บ้าเอ้ย เฮ้ย คือไม่รู้แม่งแจ้งมั่วนะครับ
Huh? You think I got dyslexia?
ใจเย็นใจเย็น พี่
Or you think I'm just stupid?
คุยกับใครเนี่ย
Stupid, that's what my mom would say.
ดูมือขวาด้วยดูมือขวา
Just stupid.
ด้วย
Think I should get tested? Maybe I should get tested. Is there a test for dyslexia?
พี่โปรดมองมือขวาของผม
Whoa, dude, you got a gun! How cool is that?
พี่น่าจะเข้าใจนะ โดนกระหน่ำ
Hey, it's just a sushi guy. Who ordered sushi?
คุณขายซูชิแล้วใครอ่ะ
Miss Stockton did. Jesus, pick up the sushi and see Miss Stockton gets it.
ไม่ใช่มันแน่นอน
Don't touch anything in there.
และแล้วครับสิ่งที่เราต้องทำคือ หนีออก
It's me. Just wait.
เย้ย อู้หู
Dishwasher, whatever your job is, try to get me real fast next time.
ไปครับ โอเคกูยังมีขวดเบียร์ ไม่มีใครได้ยินเว้ย ไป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 เช็คไปเช็คไปเช็คไปเช็คดิไปเช็ค เดี๋ยวได้บึ้มอ่ะ <laughs> นี่การเป็นการทำแบบอีกวิธีหนึ่งของผมนะในการ จัดการ
Just us here, nothing more.
นะ เอาไงดี เอาไงกับมึงดีก็บึ้มแม่งเลย <laughs> เอาไงดีก็รอเฉยครับรอเฉยว่าอย่าทำอะไรผู้ราม นะรอให้มัน alert กันไปก่อน โอ้มาเช็คในนี้ป่ะ ใช่เช็คในนี้ ก็ดีอ่ะ อ๋อยังโอเค โอ้ย ตอนนี้อยู่เฉยครับ โอ้โห นี่คือมึงไม่เห็นกูใช่ไหมเนี่ย ว่าไง ไป จะพังไป ไปนี่ไป ไปนี่ แหม ไม่ alert แล้ว โอเค ไป ลงไปปะโท ตกไปไกลด้วยนะ โอ้โห ขึ้นไปบนดีกว่าครับเรา ขึ้นไปบนมันจะง่ายกว่าครับสำหรับเรา ซึ่งพวกนี้มันจะไม่สังเกตอะไรเราเลยเนาะ ไอ้เงียบๆไว้ครับ เอามาล่อไว้ครับ เก็บไว้ล่อ คือตอนนี้มันก็หายเรียบร้อยอ่ะ อ๋อ เอ้ยจำได้เว้ย ว่าเดี๋ยวมันจะต้องออกมาแน่เลยไอ้ผู้หญิงคนนั้นอะ ไม่มั่นใจว่ะไป เราไปกันก่อนไป ก็นานหน่อยแต่ก็ต้องขออภัยนะ เพราะว่า มันนานนะ มันก็ต้องนานอยู่แล้วอะนะ ในการฆ่าเด็กสเตอร์นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ ผมกาดแม่ง บึม มีตู้ โอ้โอ้โทษโทษโทษกำ อ๋อ โอเค มันจะ หลบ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 อุ้ย มีบ้องกัญชา บ้องกัญชา ซึ่ง โอเค มี sniper โอเคครับรอไว้ครับ เราต้องรอไว้ครับ เดี๋ยวผมว่ายังไงไอ้นั่นก็ต้องเดินมาแน่นอนเลย นะ ถ้าผมเดาไม่ผิด ยังไงก็ต้องเดินมาปะโถ เรื่องแค่นี้มึงไม่เดินไม่ใช่มึงแล้ว แต่ว่าก็ต้องระวังด้วยเผื่อไอ้พวกนั้นเข้ามางานยุ่งนะครับ งานงอกเลยอ่ะ เอาไงกับมันดี เอาไงกับมันดี โอ้ก็ต้องรอไปครับ รอไปเรื่อยๆอย่างเฉยๆนะ ก็เดี๋ยวจะตัดสคริปต์ให้ตอนที่เจอมันนะ เดี๋ยวจะตัดให้ เฮ้ย มันใช่ตรงนี้ปะวะ ผมยังไม่มั่นใจ จะตัดดีไหม ไม่ต้องตัดเนาะ ถ้าเกิดผมไม่มั่นใจ ผมว่าไม่มั่นใจแน่เลย ผมแม่งแบบกลัวๆว่ะ เผื่อมันไม่มา งั้นเราไป ซึ่งผมไม่มั่นใจคือห้องนี้ห้องของใคร ไหนอยู่ไหน โอ้โห อยู่ซะไกลเลย โอ้เอาไงกับมันดี
Charlie copy. Roger that. Glad to hear it. Need all the help.
ก็ละรอไป ผมไม่มั่นใจว่าไอ้ผู้หญิงคนนั้นจะเดินไปไหนต่อไป เดี๋ยวจะตัดสคริปต์จนกว่าผมจะเจอมันนะครับ แต่ตัดสคริปต์ไปครับผม เอาละครับ ก็ <laughs> เอาละครับ ก็แล้วเราก็ดันด้นจนมา <laughs> หาตัวยายนี่เจอ แล้วผมก็จะปิดชีพมันแต่ว่า มันมีคนนะสิ บรรลัยกัดแล้ว คนในตัวปัญหาเลยเอากำ
Check your line of fire. Acknowledge.
อ้าว งั้น พาหายไปเลย กำ โธ่เมื่อกี้แบบ จะได้แล้วว่า โอเคยังอยู่ยังอยู่ มา
Cover the area in Fritz. Check your corners. Go.
โอเค ปุ้ง
The chase is closed. Open fire! Target's in the...
ไปครับ โอเค เรียบร้อย อุ้ย งานเข้าต้องปะทะ ยังไงก็ต้องปะทะ อีกนิดเดียว อีกคนเดียว คนเดียว มา อีกคนนึงก็มา ขอแค่กลุ่มนี้กลุ่มเดียวพอมันจะได้ง่ายๆ โอ้โห แม่ง พากันกระจายมาหมดเลยนี่หว่า กำแล้วทีนี้ อะไรทำอะไรทำอะไร ยิงมั่วซั่วปะโท โอเคตอนนี้ก็เหลืออย่างเดียวคือจะเอายังไงกับพวกนี้ โอ้โหแม่งอยู่กันเป็นดง ซึ่งแม่ง alert หรือยังก็ไม่รู้ ไม่ alert ก็ยัง มาสู้ก็สู้วะ สู้ก็ต้องสู้ในเมื่อมันต้องสู้อะนะ โอเคไป โอเคเรียบร้อยครับ เหลืออีกคน โอเค ไม่กงไม่เก็บศพมาละไปละ อย่างเงียบๆ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือรีบไปตอนเนี้ย มันกะมาล่อเราแน่นอนเลย ไปครับตอนนี้รีบไป ทางไหนวิ่งได้ก็วิ่ง แค่ไหนเก็บได้ก็เก็บ ตอนนี้เก็บหมด เก็บก่อนเผื่อไว้ครับ โอ้มียา เอายาสักนิดคงไม่เป็นไร ตรงนี้คืออะไรวะ มีจุด ซึ่งอยู่ด้านล่างแน่นอน แล้วมันอยู่ไหน อ๋อ โอ้โห มาซะเนี่ยประตูเลย ประตูลับนี่เอง ไอเราก็โอ้โห ว่าโง่ตั้งนาน ที่แท้ก็มีประตูลับ โอเคครับ ออกไป รับโทรศัพท์ครับ
Layla, get your ass up here. We're leaving. You, move. Inside the chopper.
ขึ้น
I'm gonna take you apart atom by atom and breed you like a prize bull.
เฮลิคอปเตอร์
Oh, don't look so shocked, girl. After all, they grew you in a test tube. My lab should feel right at home. Oh, don't tell me you didn't know. <laughs> No, this is just too goddamn precious.
You bastard! Get away from me!
Well done, girl. Looks like you might be worth the trouble after all. Sedate the girl and get her in the chopper.
นะครับก็โอ้โหตอนเมื่อกี้ได้เห็น ความดุเดือดเผ็ดมัน <laughs> ของวิกตอเรียนะครับสุดยอดเธอสุดยอดมาก นะคือก็เหมือนว่าได้สายเลือดจาก คล้ายๆกับเอเจนต์47นะผมก็ ของที่เราได้ก็โอ้ไม่ใช่น้อย นะ โอ้โห นะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็ขอลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม